หนึ่งมีคนวิ่งมาข้างหน้าข้างหน้า กินยากินยาไอ้สัตว์ วงบีบมาหามึงเนียนๆไป หนึ่งข้างหน้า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 
ซ้ายมือ ขับวนไปเดี๋ยวดูให้ ปั๊มน้ำมันไม่มีปั๊มน้ำมันมันเปิดอยู่แล้ว ว่าไงเอาตรงนี้ก่อนไหมล่ะ ก็ไม่พูดไม่จา แล้วเก็บจากฝั่งนู้นข้ามสะพานมาไหม
ก็ได้นะ
อยากเก็บไหมอยากเก็บไหมถามก่อนแค่นั้นแหละ
ก็ได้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 หมด
โอเคมีเสียงรถ ยังไงข้ามมาแล้วบิ๊ก ได้ยินเสียงปะข้ามมาแล้ว
หนึ่งสองตัวว่ะ
ปะทะเพื่อน
จอดแล้วหนึ่ง
เข้าบ้านกูเข้าบ้านกู
เออเห็นแล้วนะ
เดี๋ยวกูรอปะทะแป๊บนึง มันระวังอยู่ กูไปเอารถเราวะ กูรอปะทะแล้วนะ ดูด้วยถ้าออกไปจากบ้านแล้วบอกด้วย กูปรับ full auto แล้วไง รอปะทะ AK ระยะประชิดอ่ะตาย
ไม่เห็นนะ
อยู่ข้างล่างเสียงอยู่ข้างล่าง มันรอซุ่มชั้นสองเดี๋ยวระเบิดโยนระเบิด
อืม
มามันจะเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวกูรอแป๊บนึงรอเก็บเลย เคลียร์เครื่องบินดังเกินไม่ยินเสียงเดินเว้ย เคลียร์ระเบิดว่ะ ล่วงบิ๊กลูกซองมึงเก็บกูบิ๊กมึงต้องเก็บคนนี้บิ๊กต้องเก็บตัวนี้โอเคสวยวิ่งมาหากูด่วนนาวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ตายตายตาย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แล้วกูโดของรอ มีเวลาโดของ
โดได้ด้วยเหรอ
โดได้3 2 1วงขอเป็นใจกูเถอะ บึ๊บโอ้โห
เยสเค
บิ๊กขึ้นรถ
มันต้องไปว่ะ
หรือจะเดิน เดินเลยเดินเลยเดินก็ได้ไม่ไกลมากได้ปะ
เดินเหรอ
เดินเลาะหาดไปปะ
โอ้หนึ่งไกลไกล
มีเวลานานไม่ใช่เหรอโอเครถก็รถไม่ใช่หรอกเห็นเหลือ38แล้วจุดแคบแล้วแบบรถมันบอกจุดเราไงถ้าเราไปถึงอะ
จะมอไซค์หรือจะอะไร
รถนั่นแหละ
ไปเล่นไหนไปเล่นฝั่งไหน เล่นฝั่งหาดปะ
หาเนินหาเนินหาเนิน หาเนินเท่าหาก็ได้ไอ้เหี้ยก็โดนรถเฉียว มันจะมีเนินด้านในตรงเนี้ย
มี
เอาปะ คิดว่าจะเอาตรงเนี้ยจะได้ตรงนี้ไหมตรงจุดสีน้ำเงินกูอะ หรือก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวอันดับแรกกูขอดูข้างหน้าก่อนกูกลัวมี ออกข้างพี่ออกข้างออกข้าง เนี่ยไม่ไกลถ้าพ้นหมู่นี้ไปก็ เท้าเปล่าก็ได้นะ ถ้าไม่อยากให้มันรู้จุดเรา เท้าเปล่าได้ไปเลย เลาะไปแต่เลาะแม่งก็โล่งนะเว้ยจะเข้าตรงนั้นจริงเอาเนินทางซ้ายมือแล้วนู่นไง ต้นไม้เยอะดิ
แต่มุมนี้มันไม่มีใครยิงจากข้างหลังเราได้นะ
มันก็ดีอย่างว่ะใช่ ศัตรูมาจากข้างหน้าฝั่งเดียว ตอนนี้ข้างหน้าสองคนบนเนินทาง N15 บนเขาเดินข้างหน้าเรา
N15
จะซุ่มยิงไหม
เดี๋ยวรอก่อน มันเห็นมึงยัง
ไม่เห็นไม่เห็นไกลมากเห็นเป็นจุดๆเอาเฮียเอาเฮียกูบัก กูตกมันตรงนี้ได้ไง เฮียอะไรเนี่ยบิ๊กมีคิดมีเฟิร์สไหม
มีสองอัน
เอามาให้กูนึงกูจะตายตกหิน มีรถมาบิ๊กมีรถมาเดี๋ยวมึงนิ่งก่อนบิ๊กมึงนิ่งก่อนหมอบก่อนหมอบเพื่อนหมอบมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมารถมาแล้วหมอบก่อนหมอบก่อนนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งก่อน drop ของมา drop ยามา drop ยามา อย่าขยับอย่าขยับ drop ยามา drop ยามา นาวโอเคโอเคอีเหี้ยเสียเรื่องใช้เหตุโคตรเซ็งเลยแบบนี้นี่ มันจะไปจุดที่เราว่าป่ะวะ
นี่เราเล่นหลังหินตรงนี้
ไอ้สาวคน ที่กูบอกตรงN15 นั่นแหละเดินนั่นแหละมีสองคน วิ่งไปก่อนหน้านี้ อู้ ฟักเลย กูว่าไอ้
บอกบีบแล้วนะ
สองคนนี้น่าจะมาตรงนี้แหละไปเลยไปเลยถ้ามันบอกบีบยังไงก็ มันเก็บเรามันก็ต้องเสียเวลา วิ่งแทรกไปเลยวิ่งผ่ากลางไปเลย บีข้างหน้าคนนึงข้างหน้าสองคนข้างหน้าสองคนทางขวาปะทะปะทะปะทะตรงนี้ตรงนี้มาเลย ข้างหน้ากูนี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วเก็บเลยวิ่งเก็บเลย ล่วงล่วง โอ้ยเฮียยิงโดนมึงโทษที
ตาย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 
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
กูว่าอยู่ใครยิงกูวะ
กูยิงโดนมึงเฮียมันมีคนลั่นมาอีกมีคนลั่นมาแจมระวังด้วยไปก่อนไปก่อนเลยวิ่งเลยวิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวง ขึ้นเนินซ้ายวิ่งขึ้นเนินซ้ายกูว่าน่าปลอดภัย ปล่อยไปรถปล่อยไปรถเลือดแม่งไม่มีว่ะถ้าปะทะตอนท้ายคือแล้วแต่ดวงนะโชคดี my friend เอาเฮียกูผ่านไม่ได้ตรงนี้ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ไอ้ชิดแค่โดนกูโดน โอ้ยเลือด ซ้ายมือบน ยิงข้างขวา
ทำไงได้อะตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูแยกขึ้นข้างบนนะบิ๊กนะ วงใหม่ไปตรงไหนวะดูวงใหม่ก่อน
ข้างหน้ากูเลย
ยิงไปที่โอ้ตรงกลางเลยเฮีย มีต้องเติมเลือดก่อนแป๊บนึงโอ้ยชี้แม่งเลือดกูไม่มีแล้วว่ะต้องเติมแบบเมดคิดอะไอ้นั่นไอ้เล็กๆอะ เอาเท่าที่มีก่อนแล้วกันแป๊บนึง
หนึ่งซ้าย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 มีตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวหมอบก่อนเดี๋ยวหมอบคนละต้นกับมึงเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวโดนด้วยกัน แป๊บหมอบแป๊บนึง เติมเลือดก่อนแป๊บนึง มันอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
กูเห็นวิ่งตัวเดียว
แป๊บนึง เหลือ23แย่วงเล็ก23โคตรเยอะ นี่เลือดกูตันแล้ววะเติมได้ทีละเนี้ย เต็มละตันละบิ๊กปืนเสียงดังนะบิ๊กให้กูซุ่มไหมของกูปืนเบานะ กูเก็บเสียงนะเพื่อน
ตาย
บนบ้านซุ่มมาจากบ้าน ข้างบนมีอีก บิ๊กคานมาบิ๊กคานมาบ้านข้างหน้านี่บิ๊ก ไม่ได้ว่ะบิ๊กไม่ได้จุดเนินนี่บิ๊กเนินนี่ปะเนินขวามือ ได้ปะวะนี่มันนอกวงติดถนนว่ะ เฮียติดถนนเหมือนเดิม ข้างหน้ามีรถจอดสีน้ำตาลสีน้ำเงินไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า เฮียบนบ้านมีว่ะ มันเล็งมาทางนี้ด้วยดิ
บ้านไหนบ้านข้างหน้าเหรอ
ใช่นู่นที่เสียงปืนปะ
กูวิ่งมาแป๊บนึง
กูว่าเราควรวิ่ง ซ้ายมือช่างแม่ง เข้าวงหาวงเนินหมอบกันต้นไม้ข้างหน้า
เดี๋ยวกูดูก่อนมีคนไหมในเนี้ย
เคลียร์ด้วยเพื่อนฝากเคลียร์ด้วย เคลียร์ก่อน
หนึ่งตรงนี้เนินก็ได้อยู่นะ
อย่าเคลียร์ในนี้ก่อน เคลียร์ กูหาเรื่องก่อนแป๊บนึงไม่มีเลย ยังซ้ายมือข้างหลังว่ะ บนเนินข้างหลัง เชี่ยมันซุ่มกันอยู่ระวังนะเพื่อนอย่าซ้ายมือเห็นกับขวามือเห็นเราซวยชิบหายเลยนะ บนเนินนั่นน่ะใส่กันตับมันใส่กับบ้านหลังนั้นน่ะ เฮียแม่งตรงกลางว่ะบิ๊กนี่มันกลางว่ะอ้อมขึ้นเนินปะ ไหลหลังว่ะนะ
เนี่ยกำลังไปเนี่ย
ก่อนที่มันจะบีบปะอ้อมขึ้นเนินดีกว่ากูเดี๋ยวกูลั่นให้นะ
สองวิ ไม่ต้องลั่นไม่ต้องลั่นหนึ่ง
กูมีเอฟเสียง กูลั่นได้เก็บเสียงมันบีบแล้วบิ๊กบีบแล้วบิ๊กเข้าก่อนเข้าก่อน ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยต้นไม้ข้างหน้าเลยซ้ายมือบนเนี่ย มีรถแบบมีรถ แต่ไม่เห็นคนแป๊บนึง เข้าได้บิ๊กเข้าได้เข้าได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย ตอนนี้มีเนินหินอยู่ โอเคในวงแล้วในวงแล้วต้นไม้นี้ในวงแล้ว ดูบ้าน บนบ้านทางขวามือSW ลงมาแล้วเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาเดี๋ยววิ่งเข้ามา ซ้ายมือข้างบนมีแน่นอนใจเย็นเพื่อน เดี๋ยว15 คน14 คนเพื่อนใจเย็นใจเย็นเรา ตอนนี้ต้องเป็นของเราเพื่อน เราวงเป็นใจเราเถอะหน้า
ไม่เจอคนเจอ
กูลั่นได้กูได้บอกกูก่อนบอกกูก่อน
ตาย
นะ
อีกตัวหนึ่ง
มันมีกี่ตัวแล้ว โอเคตาย
ตาย
ยิงบอกจุดไงเดี๋ยวให้กูเปิดให้ก่อนไหนมึงก็บอกกูมา เหลือ8 คนอ่ะ ไอ้เหี้ยมันวงไปไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งอยู่ในบ้านนั้นว่ะ
วงในบ้านป่ะ fuck shit แล้วบ้านทางขวามือมีแน่นอนอ่ะ2 ชั้นสีแดงลงมาแล้วตีหนึ่งดิเกะ รอมาเก็บก่อนไหมแล้วเราค่อยไปมันกำลังม่วงอย่างนั้นแหละเดี๋ยวดูเดี๋ยวเคลียร์หลังเราก่อนแล้วกันนะ
กูมองอยู่มันเห็น หนึ่งไปดูของมันอ่ะซ้ายอ่ะข้างเสาอ่ะไปดู
โอเคเดี๋ยวกูโอเคเดี๋ยวกูไปโด2 คนนี้ก่อน เปิดได้ยามาฝากอันนี้ด้วย โอเคมี first มียากระปุกหนึ่ง
มี first aid ขอหนึ่งได้ไหม
โอเคมีอันเดียวอีกคนนึงไหนที่มึงเก็บอ่ะ
มันตายอยู่นอกหมอกนู่นนะ
เอาชิบหาย ได้ first อันเดียวอ่ะ ให้กูได้ไหมกูเลือดนิดเดียวเนี่ย
เก็บไว้ เก็บ
กูจะใช้เลยเนี่ยก่อนเข้าไปเนี่ย เฮียใช้ไม่ได้นี่หว่าต้องใช้ยังกินยาเอามึงเอา first aid ไป
หนึ่งกูต้องวิ่งอ้อมฝั่งนี้ว่ะ
จริงๆมุมอับอ่ะ ไปเลยพี่อ้อมเลยก่อนที่มันจะบีบเพื่อน8 คนใช่
หนึ่งข้างหน้ากูมีตัวนึงข้างหน้ากูมีตัวนึง
ข้างหน้าตัวหนึ่งใช่ไหม เก็บเพื่อนเก็บได้ไหม ลงไม่ลง
สองตัว
ไหนวะที่ไหนกูมองไม่เห็นแป๊บนึง
NE
หลังหินหรือหลังไหนต้นไม้โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ ไอ้เหี้ยกูโดนสกาจากบ้านโดนจากบ้านกูโดนจากบ้าน
ไป
ฝากเก็บข้างหลังด้วยบิ๊กกูต้องระวังทางนู้นก่อนมันมี snipe ไม่ตายคนนั้นไม่ตายวิ่งไปแล้วแต่กูต้องเติมก่อนโทษ วิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้วบิ๊กเราต้องเข้านะบิ๊ก บิ๊กต้องเข้าเลยบิ๊ก วิ่งเข้าไปก่อนเลย ต้นไม้แถวนี้แหละวางต้นวางในบ้านด้วยไอ้เหี้ยแม่งในบ้านมึงซุ่มมาดิเก๊ โอ้ fuck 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 โอเคตอนนี้กูได้ มีเพื่อนวิ่งมาเดี๋ยวกูยิงคุ้มกันให้ ยิงจากบ้านยิงจากบ้านบิ๊กระวังมุมนั้นมึงเด่นมึง
อยู่บนบ้านอ่ะ
ใช่อีกบักหนึ่งซุ่มข้างมึงเดี๋ยวกูยิงให้ช็อตให้มึง อยู่บนบ้านบิ๊ก ไอ้เชี่ยบีบบนบ้านโคตรซวย มีระเบิดควันปะวะ เอาบิ๊ก
โอ้ยหนึ่งมาจากข้างหลังอ่ะอยู่ในหมอกอ่ะ
ไหน ไม่ใช่เสียงไล่มาจากบ้านโดนมึงอะ
กูอยู่หลังกูอยู่ตรงนี้นะจะโดนได้ยังไงวะ
จากบ้านมึงอะเนี่ยยิงมาจากบ้านหลังมึงจะมีในหมอกได้ไงอะ ในหมอกมันตายไปแล้ว บิ๊กคานใส่ต้นไม้ เฮียกูไม่มีระเบิดควันด้วยว่ะเพื่อน ทางนั้นอย่างน้อยก็มี2-3 ตี้อะ หาต้นไม้เพื่อนหาต้นไม้มันลิงฮะ
เฮ้ยแต่มุมเป็นใจหนึ่งกูยอมตายไม่เป็นไรมุมเป็นใจอยู่
โอเคมันมองอยู่นะกูรีบไป
มันอยู่ซ้ายสุดหนึ่ง
อยู่ในบ้านนอกบ้าน
นอกบ้าน ตรงหน้ามึงเลยอ่ะ
โอเค
หนึ่งไปตรงหินหนึ่งพอดีเป๊ะเลย
มองขวาก่อนแป๊บนึง
สวย
สวยว่ะ เฮียนิดเดียวจะโดนนิดนึงว่ะเพื่อนมันติดนิดนึง ต้องขึ้นมานิดนึง
หนึ่งออกขวาดีกว่า
ว่าจะแอบริมบ้านยังไงล้อมบ้าน บีบตอนท้ายไม่รู้จะบีบนอกลานหรือเปล่า คุณต้องการเห็นตัวมันก่อนตอนนี้ก็ไม่เห็นตัวมัน ไอ้เชี่ยอย่างน้อยสองตี้อ่ะสองตี้อ่ะตี้ละสองคนอ่ะ
มันหมอบอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
นำใส่กันแล้ว
อ๋อหนึ่งอยู่ในบ้านใหญ่หนึ่ง
สีส้มปะ
หนึ่งไปชิดซ้ายก็ได้นะถ้ามึงจะชิดอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูอยู่ในวงอยู่กูรอก่อน แล้วก็ขยับก่อนไอ้เหี้ยนอกวงนี่หว่า
หนึ่งเปลี่ยนเป็นออโต้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอยู่หลังเนินเนี่ยอยู่หลัง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สวยสวยสวยงามเลาะไว้เลาะไว้ระวังซ้าย โอ้หนึ่งวงโคตรเป็นใจอ่ะตรงมึงอ่ะยังไงมันก็ต้อง
ระเบิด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  ถ้ามาสองคนกูก็ไม่ได้นะเว้ยไม่พอ
นิ่งๆมันกำลังฆ่ากันอยู่ ไม่ต้องไปเราเนียนๆอยู่ตรงนี้แหละเราอยู่ตรงวงพอดีเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งกูว่าเปลี่ยนเป็น AK แล้วเป็นออโต้ดีกว่าป่ะจริงๆเหลือ3ตัว4ตัวอีกแล้ว
โอเค
แล้วเปลี่ยนเป็นออโต้
โอเค คุณต้องมาหากูอะ
ใช่ยังไงต้องมา
แต่มันลงเนินอ้อมได้นะ อยู่ในบ้านมึงนี่เก็บกันนะอีดีตีนี้ต้องอย่าให้ตีนี้ปะทะกันนะกูจะไปแจม โอเคแจมแล้วโดนแล้วรวบไปหนึ่ง
ไปปล่อยไปปล่อยไป
2 1 2 1
เหลืออีก3
เหลือสองเหลือสอง ขอให้คนละตี้เหอะ
หนึ่งมีคนวิ่งมาข้างหน้าข้างหน้า กินยากินยาไอ้สัตว์ วงบีบมาหามึงเนียนๆไป หนึ่งข้างหน้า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 
ซ้ายมือ ว้าว ว้าว เย้ดูโอเพื่อน ในที่สุดคืนนี้แมตช์สุดท้ายเราทำได้ว่ะ
เดอะแบกว่ะ
เอ้ย เกือบตายดูเลือดมึงดูเลือดกู
มาว่ะ มาว่ะ
โอ้โห
ไงฮะ มือสั่นดิกดิกดิกเลยฮะ
เฮ้ยเราเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มารอบนึงแล้ว เมื่อกี้ปืน
เย้เท่
AK มึงคุมยากที่กูอยากใช้ปืนนี้พอเลยไหมมันคุมยาก
คุมยากแต่มันแรงมึงเห็นไหมล่ะแรงจริงไหมล่ะ
แรงแรงแรงเหี้ยกูคุมไม่ได้โอ้โห โอ้โห